นี่ค่ะ
你好。
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านปลายฝันแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับสถานที่ในบ้านปลายฝันกันค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนี่คืออะไร
นี่คือถูหลง
ถูหลงแล้วนั่นล่ะ
นั่นคือชานหยางหลง
อ้าวแล้วในนี้คืออะไรมันมีอะไรอยู่ข้างในหรอ
ตรงนี้คืออูเกวหลง มันมีอูเกวอยู่ข้างใน
เป็นน้องเต่านะคะ มันก็เดินมาแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็จะเข้าไปในคาเฟ่ก่อนนะคะ ในระหว่างทางเราก็จะเจอกับอะไรคะ
เราจะเจอกับชาวฉางนะครับ
และนี่นะคะคือคาเฟ่กวัด นี่คือลุยฉา
คาเฟ่